สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตอเต้ดั้มซิ่งครับ วันนี้เรามา เอาเจ้าทูโทนมาปรับพื้นที่ครับ นะครับเรามายิงระดับด้วยนะครับ หาพื้นที่เจ้าของบอกอยากเสมอ <laughs> เราก็ต้องจัดให้ครับ เดี๋ยวส่องระดับกันครับ ต้องลงอีกนะครับ ถ้า157มันต่างกันไม่เยอะครับแต่ว่าเพื่อความเป๊ะไอ้ฝั่งนู้นมันสูงกว่า20 เซนเดี๋ยวเราจะต้องปรับ โอเค ระดับนี้แหละ นี่นะครับ ครับ มันใกล้เคียงเลยครับ นี่ครับ ให้ปอกปิด นี่ปิดคันนาครับ ทำเป็นสองนา น่าจะเร่งน้อยหรือเปล่า แต่บอกว่าเหมือนรถ มีกำลังขึ้นมานะครับ เครื่องกำลังกว่าเดิม เยอะ ตอนนี้ป๊อกยังไม่กล้าเร่งแรงเท่าไหร่ครับ เพราะว่า เร่งน้อยๆก่อนครับ โหลดนิดหน่อยนะครับ นี่น่าจะต้องเร่งขึ้น มันเร่งเบาเกินครับ ถ้าหา157เดี๋ยวเราจะให้ป๊อกเอาต้นไม้กันครับ ตอนเย็นๆจะเอารถดั้มมาทอยครับ ทอยเพื่อปรับพื้นที่162ใช่ครับ อันนี้มัน162อันนี้ก็ต้องขึ้นนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นี่นะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้นี้157 162ก็ใกล้เคียงครับ57 58 59 6 57 58 59 60 61 62 5 เซนครับ ก็เราจะเอาจากฝั่งนู้นที่สูงนะครับ มาใส่นาเฉลี่ยพวกนี้ ใส่ประมาณ5 เซน ครับ เพราะนาฝั่งนู้นมันน้อยกว่าฝั่งนี้ครับ นี่ครับ การทำ ถามมันยากไหม มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ เราก็เอากล้องมายิงระดับ มันก็ไม่ง่าย แต่มันยากที่เรายังไม่เคยทำนี่แหละครับ แต่ถ้าเราได้ทำครั้งแรกแล้ว มันก็จะง่าย เดี๋ยวผมจะจัดการเจ้าทูโทน ผมยิงระดับมา เห็นไหม ไม่เห็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะจับยิงระดับให้น้องปอก่อนนะครับ ไม่มันโหลดนิดหน่อย เร่งน้อยเกินหรือเปล่า น่าจะต้องเร่งอีกสักนิดครับ เหมือนกับ ช่างวินมาตั้งปั๊มให้ไวหน่อย ค่อนข้างจะไว อันนี้เร่งน้อยครับนี่ แบบนี้ เร่งน้อย เดี๋ยวผมส่องระดับแป๊บหนึ่งครับ ใกล้เคียงนะป๊อกตรงเนี้ย ใกล้เคียง ฮะ ใกล้เคียง มัน155เนี่ย ใกล้เคียง กล้องเอาไว้ก่อนไหม เอาไว้ก่อนไหม ก็ไว้นี่เดี๋ยวรถดำมาก็ ยิงแล้วก็เทเป็นจุดเป็นจุดไว้แค่นั้น ไม่เดี๋ยวรถดำมาใช่ไหมเราก็ทอยมาใส่ เราก็ทำไอ้นี่ระดับไว้ก็ค่อยเก็บตอนเย็นทีเดียว
ผมจะโกยดินร่องนี้แหละโยนก่อน
บอ
ครับเพราะว่าหกล้อยังไม่มาไง หกล้อยังไม่มา
ไอเราก็มือใหม่กล้องด้วย
ถ้าเราจับนี่แล้วล่ะ
เราต้องฝาก BM ไว้ อ๋อเข้าใจละ
ฝากกันไปกับต้นไม้นี้
ใช่ฝากไว้กับต้นไม้นี้หา157ฝากไว้ก็คือระดับมันแล้วทีนี้
ได้เท่าไหร่เราก็
เราตั้งกล้องใหม่เราก็ยิงระดับเนี้ย
นั่นแหละ
เอาเป็นอันนี้ มา เดี๋ยวให้ช่างออฟเขาฝากระดับไว้นะครับ <laughs> เดินจนเหงื่อแตกแล้วครับโดนแย่งขับรถไถแล้วครับ <laughs>
กุ้งเปียกล้าเนาะ
มา เราจะฝากระดับไว้
ด้วยเรื่องกรมร่างกระบาลเลย
นั่นแหละ อ้าว
ถ้าได้เท่าไหร่ก็ยิงไว้เลย
มันต้องหา157ไง อ้าว
ดินในสายโพบ่
เหมือนฝั่งนู้นมันสูงกว่าใช่ไหม
ว่า157อยู่บ่
ก็ประมาณนั้นมันสูงกว่ากัน อันนี้64ใช่ไหม อันนี้164ใช่ไหม อันนั้น17ใช่ไหม แล้วมันมาถัวเฉลี่ยอยู่ที่ตรงกลางก็ประมาณ15กว่าๆไง ถูกไหมล่ะ ถูกไหมแต่ที่เรา มีดินตรงนี้เป็นตัวแปรไงก็คือเราเอาใกล้เคียง157เราเอาใกล้เคียงพอ
ไม่ถ้าหารอันนี้ถ้าพี่หารอันนี้ได้มันก็เท่ากันกัน157ลบไปบวกลบไปหรือลบ
มันก็พอๆกัน
แต่ไม่รู้บวกลบกันยังไงผมไม่เคยบวกลบหรอ
ไม่จริงๆเรา มันแล้วแต่คนทำไงแกแบบทำตามสูตรช่างเลย
นั่นแหละ
แต่ที่พวกเราทำคือทำตามสูตรเราให้ง่ายใช่ไหม
ใช่
แต่ไอ้ที่แกคำนวณเนี่ยก็ดินจะมาอยู่ตรงเนี้ยประมาณ157 16 กว่า
นั่นแหละ
157คือมันได้
อืม
คือมันใกล้เคียงละ
มันได้เลยมันได้ระดับเลย
อืมแต่เราต้องเอา
แต่ว่า แกยิงเยอะ
เออ
แต่เรายิงน้อยไง
เราต้องเอาอันนั้นออกมาใช่ไหมล่ะแล้วก็เฉลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแค่นี้
อืม นั่นแหละ
เกลี่ยเกลี่ยให้ใกล้ๆระดับเรานี้ก็จะได้เลย ก็จะเป็นตามที่แกต้องการ
นั่นแหละ
ถูกไหม
แต่ถ้าเราไล่กันไปก็ห่างจาก
ก็บวกลบ5 เซนอยู่แล้วเพราะคือมันไม่ได้เรียบ
นั่นแหละ ก็ อืม
ตลอดทั้งหมดหรอก เดี๋ยวยิงให้ ลงหน่อย ลงนิดหนึ่ง
คัดมวยมุคัดมวยมุ คัดมวยจึง
อ้าวอยู่ไหนวะ กลับด้านหน่อยต้องกลับด้านอ่ะ มันใกล้เกิน
ตัวหนังสือมันใหญ่มันใกล้เกิน เดี๋ยวเราไปดู
ลงอีกลงอีก
การดวงเนื้อตรา
จริง ขึ้นนิดหน่อย ขึ้นนิดเดียว
ขับเป็นโบดิบเลย
ขึ้นนิดเดียว เกิน เนี่ยพอดีพอดี ประมาณนี้ สูงกว่านั้นเยอะไหม อันนี้มัน157 จุดนิดๆอ่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ แต่ดินเราเนี่ยเราจะใส่หมดไหม
ใส่มันนี่นะ ไม่งั้นเราก็ต้องเอาให้สูงกว่านี้
ดูมันบางๆดูอะเอา แกจะระดับแกจับระดับแค่ว่า เอาจากพื้นนี้ไปไง
อืม ใช่
แต่เราต้องการแค่ว่า ฝั่งนู้นมันเอาออกกี่เซนเอามาใส่ฝั่งนี้กี่เซนให้มันถูเฉลี่ยกันนะ
เอ็งอยากรู้แค่นั้นใช่ไหม
อยากรู้แค่นั้น
อยากรู้แค่นั้น
เราอยากรู้ระดับนั้น
อยากรู้ความต่างกันนี้กับอันนั้นใช่ไหม
นั่นแหละแล้วก็เอามาห่างกันแล้วก็เราเอาจุดตรงไหนเป็นครู
อ่ะ ใช่ อ่ะได้ เดี๋ยวเราจะคำนวณใหม่ นี่ป๊อกหยุดแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ป๊อกก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้ก็เข้าไปติดตามเพจได้นะครับ ชื่อตอเต้ดัมซิ่งเหมือนกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ